กลับมาที่บ้านเรากันค่ะคุณผู้ชม บ้านเราเองตอนนี้สิ่งที่กังวลกันอย่างมากก็คือเรื่องของพายุซูริกค่ะ ปรากฏแล้วพายุซูริกนี้พัดเข้าไทยมาเป็นพายุดีเปรสชันกันไปเมื่อช่วงสายๆของวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาว่าสักประมาณ สิบนาฬิกามันเข้ามาบ้านเรา
ครับ
แต่ตอนนี้ดีหน่อยนะคะ มันอ่อนกำลังลงเหมือนกันค่ะ
ครับ หลายพื้นที่ที่คาดว่าฝนจะตกหนักเนี่ย เอ่อ ก็หลายพื้นที่ก็แคล้วคลาดเหมือนกันแต่มีตกนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ตกตกครับ
อืม ต้องย้ำกันก่อนนะคะว่าตอนนี้ก็ยังมีฝนตกหนักและหนักมากในบางพื้นที่นะคะขณะเดียวกันสถานการณ์แต่ละจังหวัดยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่รุนแรงและเราก็เตรียมพร้อมมาอย่างดีแต่มันจะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะไปจนถึงช่วงสุดสัปดาห์นี้เลยอย่างไปดูเรื่องของน้ำโขงตอนนี้ก่อนค่ะริมน้ำโขงนี่นะคะที่จังหวัดนครพนมเขาพบว่าตลิ่งของนครพนมเนี่ยค่ะในส่วนของตลิ่งที่เขามีการเฝ้าระวังไม่ให้น้ำล้นมันจะมีความสูงประมาณ
ครับ ครับ
สิบสอง เมตร แต่พอไปวัดระดับน้ำดูแล้วน้ำโขงตอนนี้ตรงจุดของนครพนมเนี่ยมันสูงที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เมตร มันลดลงจากเมื่อวานนะคะแต่ถ้าดูแล้วมันห่างจากจุดเฝ้าระวังที่จะล้นตลิ่งเพียงแค่ สี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นค่ะดังนั้นจึงต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องต่อไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวเกิดมันมีลำน้ำสาขาไหลระบายลงมาเพิ่มซ้ำมีฝนตกต่อเนื่องมาอีกอันนี้มันจะเป็นปัญหาก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำมาค่ะมาเร่งระบายมวลน้ำให้ลงน้ำโขงให้ได้เร็วที่สุดจะได้ไม่ท่วมตัวเมืองและก็ไม่ท่วมย่านเศรษฐกิจค่ะ
พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักสุดเนี่ยเป็นพื้นที่ดินที่ติดกับลำน้ำอูนนะครับ ลำน้ำสงครามในพื้นที่อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม เนื่องจากเป็นจุดรวมน้ำ ลำน้ำอูนเนี่ยไหลมาสมทบกับลำน้ำสงครามก่อนที่จะไหลลงน้ำโขง แต่เกิดปัญหาน้ำโขงหนุนทำให้ไม่สามารถระบายลงโขงได้ ปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณน้ำเกินความจุอยู่ร้อยละห้าสิบ ปัญหาที่ตามมาคือเอ่อล้นท่วมบ้านเรือน ท่วมพื้นที่เกษตร ท่วมพื้นที่เลี้ยงสัตว์และก็ได้รับผลกระทบที่สุดคือนาข้าวในพื้นที่อำเภอศรีสงคราม ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ไร่
ก็ดูตามภาพสิคะมันหนักจริงๆเห็นไหมคะแล้วที่ท่วมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่การเกษตรจริงๆเป็นไร่นาเป็นสวนของชาวบ้านนะคะมีแต่น้ำเจิ่งนองไปแบบนี้เลย
ครับ ห้าหมื่นห้าพัน
นะคะ
ไร่นะฮะ
อืม
ในพื้นที่นาข้าว
มีความกังวลเหมือนกันนะคะว่า ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนี้ถ้าเกิดว่าระดับน้ำโขงมันไม่ลดลงในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมากขึ้นกว่านี้ด้วยคือข้าวถ้ามันแช่น้ำอยู่ระดับหนึ่งระยะเวลาสั้นๆมันอาจจะอยู่รอดแต่ถ้าหลังจากนี้ยาวนานไปกว่านี้หลายๆอย่างมันจะเป็นปัญหารวมไปถึงเรื่องของปศุสัตว์ด้วยโคกระบือที่เลี้ยงอยู่ก็จะเดือดร้อนจากการที่ขาดหญ้าขาดอาหารสัตว์รัฐต้องสนับสนุนล่ะค่ะในการแจกฟางอัดก้อนเพื่อจะให้ทั้งโคและกระบือได้มีอาหารสัตว์กินนะคะ